สวัสดียามเช้าๆค่ะ ที่ช่องเมืองตลุงผักสด ที่ตลาดสดตอนเช้าๆที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่ค่ะตอนเช้าๆค่ะ ตลาดสดตอนเช้าๆ เดินชมตลาดกันนะคะ ตอนเช้าเช้า ออกแล้วค่ะ ออกแล้วค่ะ เริ่มทยอยซื้อของ ค่ะลูกค้าค่ะลูกค้า จับจ่ายใช้สอยกันนะคะ ผักสวยผักสดค่ะ สวยทั้งหมดเลยค่ะผักมีแต่คัดขึ้นค่ะ ข้าวโพดเราจะคัดแต่ฝักที่สวยขึ้นนะคะ ถ้าฝักไม่สวยเราก็ไม่เอาขึ้นมาขาย ค่ะผักทุกอย่างสวยค่ะ สวยค่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ยตอนนี้เราอยู่กับ พี่โจค่ะ พี่โจเรามาอุดหนุนทุกวัน เขารักเราเขามาหาเราทุกวัน